ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไพบูลย์มาแล้วปัดพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังธีรยุทธไพบูลย์มาแล้วปัดพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังธีรยุทธชี้ยื่นในฐานะประชาชนก็ตามที่เราทราบนะครับว่าคุณไพบูลย์ออกมาบอกว่าเดี๋ยววันที่สิบนะครับจะมีการนะครับเรียกว่ามีเรื่องมีราวที่ขนาดเขย่าหรือล้มรัฐบาลได้เลยล้มพรรคเพื่อไทยได้เลยนะครับ และพอถึงวันที่สิบนี้ตามที่เราทราบนะครับก็มีข่าวว่าคุณธีรยุทธ์เนี่ยได้นำเอกสารทั้งหมดประมาณ ห้าพัน กับ แปดสิบ แผ่นเนี่ยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับยื่นฟ้องที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยเรื่องของคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยในคดี เรียกว่าการกระทำนะครับล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันพิมหาวิสัตว์เป็นตรงเป็นมุกโดยนะครับใช้นะครับมาตรา สี่สิบเก้า ก็คือสั่งให้หยุดการกระทำอันนี้แหละผมบอกได้เลยครับว่าแต่สิ่งที่เป็นประเด็นและสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญประทับรับฟ้องเราเรียกเอกสารเกี่ยวกับชั้น สิบสี่ มาอันนี้ผมบอกเลยน่าห่วงเป็นอย่างมากไพบูลย์ปัดพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังธีรยุทธแจงพูดคุยกันตลอดเหตุดูแลคดีส่วนตัวให้ชี้นะครับคำร้องครับทบทวนมีน้ำหนักระบุพยานบุคคลเด็ดกว่าคลิปเพราะอยู่ในเหตุการณ์ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นายไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายธีรยุทธสุวรรณเกตทนายความอิสระนะครับร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสั่งการนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าทั้งหมดอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลรัฐธรรมนูญตนไม่ขอก้าวร่วงแต่ตัวของนายธีรยุทธเองมีความมั่นใจอย่างมากนะครับส่วนที่ก่อนหน้านี้ตนออกมาระบุว่าวันที่ สิบ ตุลาจะเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของพรรคแกนนำรัฐบาลนั้นเนื่องจากตนได้มีการพูดคุยกับนายธีรยุทธเขาเล่าให้ฟังว่าได้ไปยื่นอัยการสูงสุดไว้เรื่องนี้ตามมาตรา สี่สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ตนจึงออกมาบอกต่อในที่ประชุมของพรรคเพื่อให้เป็นการแจ้งข่าวซึ่งวันนี้ชัดเจนแล้วหลังจากที่มีผู้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วและยืนยันว่าการที่นายธีรยุทธไปร้องครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐ และพรรคไม่ได้อยู่เบื้องหลังโดยนายธีรยุทธเป็นทนายอิสระไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองไหนเขายื่นในฐานะประชาชนย้ำว่าที่ตนรู้ว่าเขาไปยื่นเพราะเรามีการพูดคุยกันตลอดเนื่องจากตนมีคดีส่วนตัวและคดีทั่วไปที่ให้เขาดูแลอยู่เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าเท่าที่ดูคำร้องถือว่ามีน้ำหนักมากพอ ครบถ้วนและสมบูรณ์มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายถูกต้องมีการไปยื่นอัยการสูงสุดก่อนและเมื่ออัยการสูงสุดไม่ดำเนินการก็มายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปตามรัฐธรรมนูญส่วนประเด็นที่เขาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณานั้นส่วนตัวมองว่าความครบถ้วนมีข้อเท็จจริงและมีหลักฐานผู้สื่อข่าวถามว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรู้เรื่องนี้หรือไม่นายไพบูลย์กล่าวว่านายธีรยุทธ์ไม่เคยเจอกับพลเอกประวิตรแต่พลเอกประวิตรจะรู้ก็จากที่ตนได้ให้สัมภาษณ์ทั่วไปหมดนะครับซึ่งตนก็พูดไปตามเท่าที่ทราบว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรต่างๆเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้หลายคนรอว่าอาจจะมีคลิปบ้านจันทร์สองล่าหรือคลิปชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจแต่สุดท้ายแล้วไม่มีนายไพบูลย์กล่าวว่าทราบมาว่าเขามีพยานบุคคลทั้งสองกรณีทั้งบ้านจันทร์สองล่าและชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีการเขียนเอาไว้ในคำร้องหากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องก็คงมีการเชิญพยานบุคคลไปไต่สวนซึ่งจะมีน้ำหนักมากกว่าคลิปที่ผิดกฎหมายโดยพยานดังกล่าวนะครับเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เอาละครับงานนี้ก็คงต้องรอดูนะครับว่าเอ๊ะนับศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆปกติแล้วถ้าไปยื่นอัยการจะต้องมีข่าวออกแต่การไปยื่นอัยการครั้งนี้ไม่มีข่าวออกอันนี้น่าสนใจมากครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ